ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้นะดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้
ฟังแต่นะฟังตาเนี่ยฟังแต่
ธนาคารออมสิน 4.34นี่มันหายไป ค่ะกอ จอจานชอชิชอชาชอโชชอเชอยอหญิงปอชาลาจอกตะพอหารพอโท ฝากกดติดตามน้องเนสพาเที่ยวด้วยนะครับ
เนี่ย ฮะ ค่ะ
เขียนชื่อได้ไหมเนสไม่เขียนชื่อตัวเองได้ไหม
เขียน ได้
โอเค
อันนี้พ่อที่เด็กบอเนาะ
แล้ววันนี้นะคะทางด้านหน้านะคะเรามีกิจกรรมถ้าเกิดว่าน้องๆคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ครบทุกตัวนะคะชุดเครื่องเขียนชุดใหญ่ชุดนี้เลยนะคะวันนี้เรามีชุดเครื่องเขียนชุดใหญ่ให้กับน้องๆด้วยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกครบทุกตัวนะคะวันนี้ได้เลยแล้วก็ด้านหลังนะคะเราก็มีกิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสีด้วยนะคะซึ่งวันนี้มีทุนการศึกษามูลค่ากว่า
อันนี้ก็ไก่ได้ไหม อ่า อ่าน้องเนสเขียนได้ ต้องบอกเออ ยังลบ อ๋อยังลบเหรอ
1,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย
และด้านหน้านะคะเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีการเล่นเกมชิงรางวัลนะคะและตอนนี้ค่ะทาง
เขียนเลยเขียนเลย
ไอศครีมนะคะแล้วก็ทางขนมนะคะมาแล้วนะคะพร้อมที่จะบริการกับน้องๆนะคะ วันนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ได้ได้
สิบ
เดี๋ยวจับลูกปิงปองก่อนเลยค่ะ เขย่าก่อนเขย่าก่อนนะคะกำไว้ก่อนนะคะกำไว้ก่อน
จับไว้ก่อนอย่าเพิ่งเห็นเลย
โอ้รางวัลใหญ่เลยนะสำหรับผู้ที่รอดปลอดภัยอยู่ถึงรอบสุดท้ายนะคะ
คนสุดท้ายจะได้รางวัลใหญ่รอด
อ้าวมาดูมาดูมาดู ครบหรือยังเอ่ยครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เราดูจากเสาแรกก่อน เสาแรกรอด
ดีใจหน่อยรอดแล้ว
เสาที่สอง
เสาที่สอง
แคล้วคลาด เสานี้ปลอดภัย เฮ้ ค่ะรับขนมออกเลยค่ะรับขนมออกเลยค่ะ
แม่ก็ลุ้น
เล่นไปเลย
ออกนะออกก่อนเลยลูกออกค่ะรับขนมแล้วออกข้างนอกก่อนเลยนะออกเลยนะ
ลุ้นมากเลยนะ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนรอลุ้นเพื่อนก่อน
หนูอยู่ข้างนอกก่อนนะคะ
รออยู่ข้างนอกก่อนนะคะลูก
มารวมกันใหม่ลูกมารวมกันต้องฟังเพลงแต่ถ้าได้ยินเสียงพี่บอกว่าหยุด นั่งได้เลย เป็นคำว่านั่งดีกว่า
ตัวอย่ามาใจ
เดี๋ยวพอพูดพอพี่บอกว่านั่งลงก็คือนั่งได้เลย มีเสียงนั้นด้วย ได้ยิน โอเคเอาใหม่ถ้าได้ยินเสียง ให้นั่งลง โอเคไหมคะโอเคนะแล้วบอกก่อนว่าใครเต้นมันสุดๆวันนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ยังมีของรางวัลให้พิเศษด้วยนะคะ พร้อมไหมคะเครื่องเสียงพร้อมน้องๆพร้อมไหมลูก พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เต้นด้วยเต้น
ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ได้ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้
ฟังแต่นะฟังตาเนี่ยฟังแต่
เนท ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้ไว้
ฟังแต่ด้วย เน็ตเน็ต ไม่บอกอย่างนี้ นั่ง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 
เนทเอามาเนทเอามา
ว้าว
มาเลยเอาใครออกไป
อันนี้แบบนู้น
บอกว่าอย่าให้นั่งใกล้กัน
ของ ใครไม่ได้นั่งมานี่ลูกเลือกของเล่นชิ้นเล็ก
เนทมันไม่เอากล่องดินสอ
อ่า
เอาไปไป อ้าว
ใครได้นานที่สุดเราให้รางวัล 4.77 คนแรกคนที่สองพร้อมไหมคะ สูดหายใจลึกๆโอเคพร้อมแล้วเริ่มค่ะธนาคารออมสิน
4.34 นี่มันหายใจลึกนาน
มากแล้วก็ได้มาแค่นี้นะ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไป คนต่อไปค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้าลึกพร้อมไหมพร้อมไหม
ธนาคารออมสิน
ผู้หญิงเตรียมตัวนะ น้องผู้หญิงเตรียมตัวนะ เท่าไหร่นะ เขาทำไว้ได้สูงมากเลยได้ยินใช่ไหม เราจะทำได้มากกว่าเขาใช่ไหม ใช่ไหม ไม่รู้ไม่แน่ใจเลย หายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกโอเคพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ โอ้ยไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรายังไม่บอกยังไม่บอก พร้อมไหมคนเนี้ยพร้อมไหมอ่ะพร้อมแล้ว เตรียมตัว เริ่มครับ
ธนาคารออมสิน
โอ้ยคนนี้เป็นนักว่ายน้ำแน่เลยอ่ะ ปอดดีมากเลยอ่ะ โอเคได้ผู้ชนะแล้ว เดี๋ยวให้รางวัลทุกคนเลย เลือกบนโต๊ะเลย ส่วนคนนี้เลือกตุ๊กตาเลยค่ะหนึ่งตัวค่ะ เลือกเลยครับหันไปเลือกเลย เอาอะไรก็ได้เลยบนโต๊ะเลย
ชงองูจอจานชอชิชอช้างชอโซ่ชอเชอยอหญิงบอชาลาตอกตะหอฐานทอโททอสุเท่านอเนรอเด็กกอตะหอถุงหอห้าหารหอทงงอหนูวอใบไม้ปอกะหอพึ่งฝอฝา พอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือรอดีกอแหวนชอช้างหอฤาษีชอเสือหอหีบตอจุฬาออ่างฮอนกฮูก